เริ่มหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ดฝนขาดเม็ดโลดสินสาย เล่าคายิงและชายตั้งใจหมายกล้าทำบุญ จะถวายผ้าพื้นใหม่ข้ายิ่งใหญ่ เพื่อเกื้อหนุน ชีวิต งามละมุนได้เห็นธรรม คำชีวา เรียกว่าผ้ากฐิน พองโสพินเลิศล้ำค่า ถวายทรงด้วยศรัทธาจำพรรษา ครบสามเดือน ทำยากลำบากนักหนึ่งเดือนหลัก จากไม่เคลื่อน ประคองคำและย้ำเตือนทำทุกกาลและเวลา สิบห้าค่ำเดือนสิบสองน้ำล้นนองท่องทารา ชาวพุทธโมทนาถวายผ้า กฐินทาน ผู้ใดทำสำเร็จอานิสงส์เดชมากประการ ชีวิต ชัดเจ้าวานเจริญยศลาภเงินทอง ผู้ใดทานพื้นผ้าผิวกายานั้นเรื่องรอง ใครเห็นต่างแลมองผิวพุทธพอง ดุจจันเพ น ได้ทำหนู และบำรุงศาสนารุ่งปรุงโดดเด่น สังคมได้อารมณ์เย็นคุณความดีแผ่กระจาย ก็เกิดสามัคคีธรรมประคองคำชาติพรังพราย จิตใจสว่างลายเมื่อกายสูญสู่วิมาน ทรัพย์สินได้บูรณาปฏิสังขรณ์ศาสถาน โบสถ์วัด ก็โอฬารสถาพรไม่คลอนแคลน รวมใจสาธุการ กฐินทานสารเมือง แมน สัตสาในลาแดนโมทนา พายินดี สุขสันต์กันทุกคน พิพัฒน์พลทุกราตรี ร่ำรวยเป็นเศรษฐีไม่มีเจ็บไม่มีจน เป็นสุขยิ่งมากล้น ทุกทุกคน จงเจริญจงเจริญทุกทุกคน